คุณเคยรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองจากมุมมืดในห้อง ทั้งๆที่รู้ว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า เมื่อคืน ฉันได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเอง ไม่ใช่เสียงใครที่ไหน มันเหมือนเสียงของตัวเองนั่นแหละ แต่ทุ้มต่ำแล้วก็เย็นเยือก ฟังแล้วขนลุกซู่ เรื่องมันเริ่มจากตอนที่ฉันย้ายเข้ามาอยู่คอนโดใหม่ ห้องนี้ราคาถูกมาก ถูกจนน่าแปลกใจ แต่ตอนนั้นฉันรีบหาที่อยู่ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก แถมเจ้าของห้องก็ใจดีใจดี ลดราคาให้อีก บอกว่าอยากปล่อยห้องให้คนดูแลดีๆ คืนแรกทุกอย่างก็ปกติดี ฉันนอนหลับสนิท แต่พอคืนที่สองก็เริ่มมีเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนคนลากอะไรบางอย่างบนพื้น เสียงเอียดเอียดที่น่ารำคาญ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นห้องข้างบน แต่ลองฟังดีๆ มันมาจากในห้องตัวเองนี่แหละ ฉันลุกขึ้นมาเปิดไฟ สำรวจทั่วห้องก็ไม่เจออะไร ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอกลับไปนอน เสียงนั้นก็กลับมาอีก เอียด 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 ฉันเลยตัดสินใจปล่อยเลยตามเลย คิดว่าหูแว่วไปเอง แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นสิ พอเข้าวันที่สามฉันเริ่มเห็นอะไรแปลกๆ อย่างตอนที่ฉันกำลังแปรงฟันอยู่หน้ากระจก เงาในกระจกมันขยับเอง ฉันไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ เพราะฉันเห็นชัดเจน เงาในกระจกมันยิ้ม ยิ้มแบบน่ากลัว ฉันรีบหันหลังกลับไป ในห้องน้ำก็ไม่มีใคร แล้วกลิ่น กลิ่นธูป คอนโดฉันห้ามจุดธูปเด็ดขาด แล้วกลิ่นมาจากไหน คืนนั้นเสียงลากอะไรบนพื้นดังขึ้นถี่กว่าเดิม แล้วก็มีเสียงกระซิบ ชื่อฉัน ฉันแทบจะไม่ได้นอนทั้งคืน พอเช้าฉันตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดไว้ในห้อง เผื่อว่ามันจะจับภาพอะไรได้ ฉันออกจากห้องไปทำงานด้วยความรู้สึกหวาดระแวงตลอดเวลา พอตกเย็นฉันรีบกลับมาเปิดดูกล้องวงจรปิด แล้วสิ่งที่ฉันเห็น ฉันเห็นตัวเอง นั่งอยู่บนเตียง แต่ไม่ใช่ฉันในตอนนี้ เป็นฉันในชุดนอนตัวเก่าที่ฉันทิ้งไปนานแล้ว แล้วสีหน้ามันดูว่างเปล่า เหมือนไม่มีชีวิต และสิ่งที่ฉันได้ยินเมื่อคืน ก็ยังวนกลับมาเวลาเดิมทุกวัน